สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำขนมปังคุกกี้โยเกิร์ตกันค่ะ พิเศษก็คือเราจะใส่ตัวช็อกโกแลตชิพลงไปด้วยทำให้เขามีความอร่อยขึ้นไปอีกนะคะ เนื้อเขาก็จะมีความกรอบๆด้านนอกนะคะ ด้านในก็จะมีความนุ่มๆแบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากไข่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลเกล็ดเล็กสำหรับทำเบเกอรี่นะคะ แปดสิบ กรัม โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืช ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ตีจนกว่าจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ ให้ทุกอย่างเขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป สามร้อย กรัม ผงฟู แปด กรัม แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ คนจนเนื้อเขาหนืดประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มนวดเขานะคะ ให้ตัวแป้งแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะ พอนวดได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำตัวช็อกโกแลตชิพ หกสิบ กรัมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดเบาๆนะคะ ให้ตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยเขาเข้าไปในตัวแป้งดีค่ะ พอตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยเขาซึมเข้าไปในตัวแป้งดีแล้วนะคะ ก็จะใช้ช้อนตักออกมาหนึ่งก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ก้อนนี้ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ใช้มือคลึงให้เป็นหน้าเนียนๆก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปวางบนกระดาษรองอบที่เราเตรียมไว้นะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาปั้นจนเสร็จเลยนะคะ สูตรนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ลูก แต่ว่าเราจะอบสองครั้งนะคะ รอบแรกนั่นก็คือ สิบหก ลูก แล้วก็รอบที่สองนี่คือ สิบ ลูกนะคะ ทุกคน พอเราปั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำตัวช็อกโกแลตชิพนะคะ มาตกแต่งด้านบนแบบนี้ค่ะ สำหรับตัวช็อกโกแลตชิพที่ตกแต่งนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ สามารถวางได้ สาม ชิ้น สี่ ชิ้นนะคะ สำหรับตัวช็อกโกแลตชิพก็ตามชอบอย่างที่บอกค่ะนี่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จากนั้นเราก็นำไปใส่ในหม้ออบลมร้อนได้เลยนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เราจะอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมปังคุกกี้โยเกิร์ตช็อกโกแลตชิพของเราก็สุกดีแล้ว นำเขาออกจากหม้ออบลมร้อนทันทีนะคะ แล้วก็ไปพักให้เขาคลายความร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ ตอนนี้เขาคลายความร้อนเรียบร้อยแล้วนะด้านนอกนะคะก็จะมีความกรอบๆด้านในก็จะมีความนุ่มๆแล้วเวลากัดลงไปนะคะทุกคนก็จะมีความกรึบกรับของตัวช็อกโกแลตชิพอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ความหวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว สามารถทำเป็นของฝากได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ